ครับ สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับ วิธีการคัดลอกลิ้งก์นะครับ ในโปรไฟล์ตัวเองนะครับใน tiktok นะครับเพื่อเอาไปแชร์ในโซเชียลต่างๆนะครับ เช่น Facebook Twitter นะครับหรือ IG หรือ LINE ก็ได้ครับ เอา ลิงก์ ID นะครับหรือลิงก์โปรไฟล์ของเราเนี่ยครับไปแนะนำเพื่อนให้เพื่อนเข้ามาติดตามเราได้นะครับผมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการเพิ่มผู้ติดตาม ก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับใน tiktok นะครับหน้าโปรไฟล์ tiktok เรา แล้วก็ให้เรามาที่มุมบนขวามือสุดนะครับ เป็น ไข่ปลา3จุดนะครับ นี่คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับให้คุณผู้ชมมาที่แชร์โปรไฟล์นะครับผมนี่ตรงนี้เลย คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จให้คุณผู้ชมเลื่อนดูนะครับ หาคำว่าคัดลอกลิงก์ถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่เคยมาคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์จะอยู่กลางๆนะครับ ก็จะเจอแบบผมเนี่ยครับเขาจะเขียนว่าคัดลอกลิงก์ให้เรากดเข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็เอาลิงก์ตรงนี้ครับไปวางตามโซเชียลต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไป วางในนี้ละกันในคลิปบอร์ดของผมละกัน เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ นี่ เอาไว้โน้ตนะครับผมเอาไว้โน้ตเอาไว้ เห็นไหมครับ ก็บวกเข้าไปเลย แล้วก็กดบวก นะครับ ผมก็จะวางลิงก์ตรงนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปักหมุดไว้ตั้งชื่อไว้นะครับ ลิงก์โปรไฟล์ตรงนี้ นี่ครับ เพียงแค่นี้เองครับ ผมก็กดออกนะครับ ก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มา แล้วผมก็เอาไป คัดลอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปวางตามโซเชียลนะครับ ใน Messenger ส่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อให้ บุคคลอื่นนะครับ ที่เขาเล่น tiktok เหมือนกัน เข้ามาดูโปรไฟล์เรา แล้วก็มาติดตามเรานะครับ เพียงแค่นี้เองครับผมเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมคุณผู้ชมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่ทาง tiktok เขาได้มีให้เรานะครับ ผมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ เพิ่มผู้ติดตามได้ด้วย แล้วก็นำไปแชร์ให้เพื่อนที่กำลังจะสมัคร tiktok นะครับผมก็ลองนำไปใช้กันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณผู้ชมคนไหนมีปัญหานะครับ หรืออะไรนะครับที่จะสอบถามเข้ามานะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะมาแนะนำคำตอบให้นะครับ หรือถ้ารู้เลยผมก็จะตอบให้เลย แต่ถ้ายังไม่รู้ผมขอไปหาข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มีข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหา หรือคุณผู้ชมคนไหนมีข้อมูลดีๆนะครับ ก็มาแชร์แบ่งปันกันได้นะครับ ก็ผมมี ลิงก์กลุ่มนะครับ แบ่งแชร์ แบ่งปันความรู้ทางด้านไอทีนะครับ ถ้าใครมีความรู้อะไรก็มาแชร์ในกลุ่มนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ